ดีครับแก่โอ้โหมางี้เลยน้อง <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา ขออนุญาตนะครับ เอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย สวยไหมน้อ โอเคแป๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมว่ะผมลืมผมลืมจริง แล้วเน็ตช้าด้วยไงประเด็นอ่ะขออนุญาตนะครับทุกคน เดี๋ยวมันไม่อ่านให้ไง โอเค
มีครับแก เย้
ไลฟ์มันโดนค้างเปล่า ค้างไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมมาแป๊บแป๊บแป๊บขออนุญาตนะครับ
บอกแล้วแกให้เช็คดีๆ Roblox ตอนไหน
เราบอกตอนไหนไม่แน่ใจ บอกแล้วแก้ให้ แก้ให้เช็คดีๆเช็คอะไรอ่ะ เน็ตเหรอ เน็ตผมมันไม่ดีอยู่ละ <laughs> โอเคปะ เสียงเกมดังไปปะ เดี๋ยวแป๊บนะ ผมว่าแม่งเดี๋ยว ปิดนี่ดีกว่า
วันนี้ยาวๆหรอ Blox Fruits โหดเกิน สวัสดีค่ะ